ค่ะแล้วก็ดูสิคะ มีตอฟางนะคะ ที่เก็บเกี่ยวพักผ่อนใจให้ผ่อนคลายนะคะ ความสุขสัมผัสได้ธรรมชาติอยู่รอบตัวเราค่ะ อากาศช่วงนี้อาจจะร้อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศตะวันใกล้จะลาลับขอบฟ้านกกาก็บินเข้ารวงรังนะคะ ทุกๆคน เห็นไหมคะ นา เวลาย่ำค่ำนะคะ ทุกๆคนตะวันก็ใกล้จะลาลับขอบฟ้านะคะ ทุ่งหญ้าที่เคยเขียวคือบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ตะวันใกล้จะลาลับขอบฟ้านกกาก็บินเข้ารวงรังนะคะ ทุกๆคน เห็นไหมคะ สวยงามเห็นความเงียบ ได้ยินเสียงธรรมชาติ ได้อยู่รายล้อมกับธรรมชาตินะคะ ดูสิคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะเย็นแล้วนะคะกำลังจะพบค่ำแต่ยังไม่ค่ำมาก แสงอาทิตย์นะคะ ก็ยังอยู่บนท้องฟ้าแดดแรงมากๆเลยสำหรับวันที่ 7 นะคะ 7 กุมภาพันธ์ 2567 อะไรก็ให้มีสตินะคะ ความร้อนอาจทำให้เราดูแล้วหงุดหงิดและว้าวุ่น เราก็ต้องผ่อนคลาย ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็พยายามอย่าเอาตาสบายใจนะคะ แม้ว่าอากาศวันนี้อาจจะร้อนไปหน่อย แต่ก็ถึงอากาศร้อน เราก็ร้อนเพียงกาย แต่เราไม่ร้อนใจ ทุกอย่างทำสดชื่นนะคะ ยัง มองดูแล้วก็ยังสบายตาสบายใจนะคะ ดูแล้วก็ช่วยผ่อนคลายเหนื่อยล้ามาทั้งวันนะคะ พักผ่อนใกล้ถึงเวลานา เวลาย่ำค่ำนะคะ ทุกๆคนตะวันก็ใกล้จะลาลับขอบฟ้านะคะ ทุ่งหญ้าที่เคยเขียวคือบรรยากาศยามเย็นๆนะคะสายตาสบายใจนะคะ แม้ว่าอากาศวันนี้อาจจะร้อนไปหน่อย แต่ก็ถึงอากาศร้อน เราก็ร้อนเพียงกาย แต่เราไม่ร้อนใจ ทุกอย่างทำเงียบสงบ ดูแล้ว สบายตาสบายใจ แม้ว่าจิตใจจะว้าวุ่นมาแค่ไหน เมื่อมองไปในบรรยากาศยามเย็นก็จะเห็นความ นะคะ แล้วก็ ดูสิคะ มีตอฟางนะคะ ที่เก็บเกี่ยวตะวันใกล้จะลาลับขอบฟ้านกกาก็บินเข้ารวงรังนะคะ ทุกๆคน เห็นไหมคะ 566 นะคะ อากาศตอนนี้นะคะ ดูสิคะ ดูแล้วก็สบายแล้วก็เห็นแสงอะไรไหมคะ แสงสว่างแสงที่คอย ให้ แล้วก็เห็นแสงอะไรไหมคะ แสงสว่างแสงที่คอย ให้ ดูแล้วก็ให้ความสบายตาสบายใจ นะคะวิชาก็พามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นใกล้จะค่ำนะคะ พักผ่อนหลับนอน หรือทำกิจกรรมยามว่างกับครอบครัวแล้วนะคะ เมื่อกลับถึงบ้านก็วางทุกสิ่งที่อยู่นอกบ้านไว้ แล้วก็ค่อยๆเดินต่อไป 566 นะคะ อากาศตอนนี้นะคะ ดูสิคะ ดูแล้วก็สบายผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างล่างก็ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ มีหญ้านะคะ นี่เป็น ยามเย็นๆนี่คือบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งอะไรก็ให้มีสตินะคะ ความร้อนอาจทำให้เราดูแล้วหงุดหงิดและว้าวุ่น เราก็ต้องผ่อนคลาย ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็พยายามอย่าตะวันใกล้จะลาลับขอบฟ้า นกกาก็บินเข้ารวงรังนะคะ ทุกๆคน เห็นไหมคะ เป็นพื้นเป็นฟางใช่ไหมคะแดดอาจจะส่องเพราะว่าเราถ่ายย้อนแสงนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจริงๆแล้วไม่ได้มืดมาก มีเสียงนกเบาๆตกดินนะคะ ก็เอาบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้เย็นๆนะคะของวันที่7นะคะที่7นะคะ กุมภา7 กุมภา25ผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะข้างล่างก็ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ มีหญ้านะคะ นี่เป็น ยามเย็นๆนี่คือบรรยากาศนะคะท้องทุ่งพักผ่อนหลับนอน หรือทำกิจกรรมยามว่างกับครอบครัวแล้วนะคะ เมื่อกลับถึงบ้านก็วางทุกสิ่งที่อยู่นอกบ้านไว้ แล้วก็ค่อยๆเดินต่อไปตะวันใกล้จะลาลับขอบฟ้า นกกาก็บินเข้ารวงรังนะคะ ทุกๆคน เห็นไหมคะ พักผ่อนใจให้ผ่อนคลายนะคะ ความสุขสัมผัสได้ธรรมชาติอยู่รอบตัวเราค่ะ66นะคะ อากาศตอนนี้นะคะ ดูสิคะ ดูแล้วก็สบายออกไปแดดมาก ถ้าจำเป็นต้องไปแดดก็ต้องรีบกลับเข้าร่ม หรือไม่ก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จะเป็นการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ บรรยากาศพบเย็นๆแล้วก็เห็นแสงอะไรไหมคะ แสงสว่างแสงที่คอย ให้นะคะ แล้วก็ ดูสิคะ มีตอฟางนะคะ ที่เก็บเกี่ยวไปเงียบสงบ ดูแล้ว สบายตาสบายใจ แม้ว่าจิตใจจะว้าวุ่นมาแค่ไหน เมื่อมองไปในบรรยากาศยามเย็นก็จะเห็นความ ยังคงความสวยงาม เงียบสงบ อยากอยู่อย่างนี้ เห็นไหมคะ เป็นบรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใส มองแล้วก็สบายตาสบายใจนะคะ แม้ว่าจะค่ำ แต่ค่ำคืนที่สดใสนะคะ ตกดินนะคะ ก็เอาบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้เย็นๆนะคะของวันที่7นะคะที่7นะคะ กุมภา7 กุมภา2เย็นแล้วนะคะกำลังจะพบค่ำแต่ยังไม่ค่ำมาก แสงอาทิตย์นะคะ ก็ยังอยู่บนท้องฟ้าแดดแรงมากๆเลยสำหรับวันที่7นะคะ7 กุมภาพันธ์2567วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นๆอีกเช่นเคยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่ง ที่อยู่ตรงบริเวณทุ่งนาใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ แล้วก็บรรยากาศยามเย็น566นะคะ อากาศตอนนี้นะคะ ดูสิคะ ดูแล้วก็สบายออกไปแดดมาก ถ้าจำเป็นต้องไปแดดก็ต้องรีบกลับเข้าร่ม หรือไม่ก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จะเป็นการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ บรรยากาศพบเย็น566นะคะ อากาศตอนนี้นะคะ ดูสิคะ ดูแล้วก็สบายเงียบสงบ ดูแล้ว สบายตาสบายใจ แม้ว่าจิตใจจะว้าวุ่นมาแค่ไหน เมื่อมองไปในบรรยากาศยามเย็นก็จะเห็นความ นา เวลาย่ำค่ำนะคะ ทุกๆคนตะวันก็ใกล้จะลาลับขอบฟ้านะคะ ทุ่งหญ้าที่เคยเขียวคือบรรยากาศยามเย็นๆนะคะผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะข้างล่างก็ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ มีหญ้านะคะ นี่เป็น ยามเย็นๆนี่คือบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่ง ดูแล้วก็ให้ความสบายตาสบายใจ นะคะนิชาก็พามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นใกล้จะค่ำนะคะ566นะคะ อากาศตอนนี้นะคะ ดูสิคะ ดูแล้วก็สบายแล้วผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าก็ดูแล้วก็ยังสดใสแม้ว่าจะดูมืด แต่มองไปแล้วพักผ่อนหลับนอน หรือทำกิจกรรมยามว่างกับครอบครัวแล้วนะคะ เมื่อกลับถึงบ้านก็วางทุกสิ่งที่อยู่นอกบ้านไว้ แล้วก็ค่อยๆเดินต่อไปให้ตาสบายใจนะคะ แม้ว่าอากาศวันนี้อาจจะร้อนไปหน่อย แต่ก็ถึงอากาศร้อน เราก็ร้อนเพียงกาย แต่เราไม่ร้อนใจ ทุกอย่างทำพักผ่อนหลับนอน หรือทำกิจกรรมยามว่างกับครอบครัวแล้วนะคะ เมื่อกลับถึงบ้านก็วางทุกสิ่งที่อยู่นอกบ้านไว้ แล้วก็ค่อยๆเดินต่อไป ยังคงความสวยงามเงียบสงบ อยากอยู่อย่างนี้ ชี้นำทางให้พวกเราในการเดินต่อไป เมื่อมี ตะวันตกดิน ก็ย่อมมีตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า ดูแล้วก็งดงามยิ่งนักนะคะ เดี๋ยวนิชาก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะ ยาม เย็นๆของเรานะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ พักผ่อนใจให้ผ่อนคลายนะคะ ความสุขสัมผัสได้ธรรมชาติอยู่รอบตัวเราค่ะ เห็นไหมคะ เป็นบรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใส มองแล้วก็สบายตาสบายใจนะคะ แม้ว่าจะค่ำ แต่ค่ำคืนที่สดใสนะคะ เงียบสงบ ดูแล้ว สบายตาสบายใจ แม้ว่าจิตใจจะว้าวุ่นมาแค่ไหน เมื่อมองไปในบรรยากาศยามเย็นก็จะเห็นความ นะคะแดดส่องนะคะ ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างดีนะคะ วันนี้นิชาก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ทุกๆคนเห็นไหมคะ อากาศยามเย็นถือว่าเย็นแล้วนะคะกำลังจะพบค่ำแต่ยังไม่ค่ำมาก แสงอาทิตย์นะคะ ก็ยังอยู่บนท้องฟ้าแดดแรงมากๆเลยสำหรับวันที่ 7 นะคะ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ดูแล้วก็ให้ความสบายตาสบายใจ นะคะนิชาก็พามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นใกล้จะค่ำนะคะ พักผ่อนหลับนอน หรือทำกิจกรรมยามว่างกับครอบครัวแล้วนะคะ เมื่อกลับถึงบ้านก็วางทุกสิ่งที่อยู่นอกบ้านไว้ แล้วก็ค่อยๆเดินต่อไปนะคะ แล้วก็ ดูสิคะ มีตอฟางนะคะ ที่เก็บเกี่ยวออกไปแดดมาก ถ้าจำเป็นต้องไปแดดก็ต้องรีบกลับเข้าร่ม หรือไม่ก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จะเป็นการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ บรรยากาศพบเย็นๆ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นๆอีกเช่นเคยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งที่อยู่ตรงบริเวณทุ่งนาใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ แล้วก็บรรยากาศยามเย็นผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างล่างก็ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ มีหญ้านะคะ นี่เป็นยามเย็นๆ นี่คือบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่ง 566 นะคะ อากาศตอนนี้นะคะ ดูสิคะ ดูแล้วก็สบายนะคะ บรรยากาศตอนนี้ดูสิคะ ดูแล้วก็ยังแล้วก็เห็นแสงอะไรไหมคะ แสงสว่างแสงที่คอยให้พักผ่อนหลับนอน หรือทำกิจกรรมยามว่างกับครอบครัวแล้วนะคะ เมื่อกลับถึงบ้านก็วางทุกสิ่งที่อยู่นอกบ้านไว้ แล้วก็ค่อยๆเดินต่อไป สวยแล้วก็สบายสบายนะคะ วันนี้ที่ท้องฟ้าเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ใกล้ย่ำค่ำแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ค่ำตะวันยังไม่แล้วก็เห็นแสงอะไรไหมคะ แสงสว่างแสงที่คอยให้